ลูกหลานนะเด็กฝั่งธนเนาะไม่ได้เลยพอเรารู้ข่าวปุ๊บเราก็มาที่วัดหนัง สวย ผมต้องมาจองเองเลยนะผมต้องบอกให้ไม่มีเส้นใสอะไรไม่มีนะ โหขันน้ำมนต์วัดหนัง หลวงปู่เอี่ยมใช้และน้ำมนต์สมัยหลวงปู่เดี๋ยวนี้ผมก็มาถึงที่ วัดหนังราชวรวิหารมหาวิหารนะ วันนี้เรามาทำอะไรกัน วันนี้ผมจะมา จองเหรียญจองวัตถุมงคล หลวงปู่เอี่ยมรุ่น100 ปี เหรียญหลวงปู่เอี่ยมรุ่นแรกเนี่ยท่านสร้างเมื่อปี 2467 ปีหน้านี้จะครบ100 ปีก็คือ 2567 นะครับก็มีการจัดสร้างเหรียญรุ่น100 ปีขึ้นผมเองก็ต้องบอกว่าเราลูกหลานนะเด็กฝั่งธนเนาะเราก็ไม่ได้เลยพอเรารู้ข่าวปุ๊บเราก็มาที่วัดหนังโหสมัยก่อนนี่ขี่มอเตอร์ไซค์มานะครับนู่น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 ลูกพี่ผมมาแล้วนู่นนู่นคุณโอ๊ตวัดหนังนู่น
โอ้โห
นี่คนนี้เข้ามานี่
สวัสดีครับสวัสดีครับผมเตรียมไว้ให้
ผมมีมาด้วยผมเดี๋ยวไหว้คูณ3คูณ4กันเลยนะก็เดี๋ยวเราจะให้พี่โอ๊ตพาเดินเดี๋ยวพาเดินไปในมุมต่างๆของที่นี่เพราะว่านี่เขาคนพื้นที่นะครับแต่ผมมาสมัยก่อนมาขี่มอเตอร์ไซค์มานะเว้ย
เอาละ มอไซค์ครับพี่
ไอเนี้ยมึงรู้จักแดดเปล่า
อ๋อ
อ๋อไอแดดมายุคโซนิกอะมึงนึกภาพว่าโอ้โหมา เราต้องมาย้อนหลังความหลังหน่อย นี่
เดี๋ยวจะพาพี่โทไปดูข้างหลังเนี่ยเป็นศาลาการประเรียนหลังเก่าที่หลวงปู่สร้างไว้ ทีนี้เนี่ยเจ้าวาดแต่ละรุ่นก็บูรณะมาเรื่อยตอนแรกทีเดียวเนี่ยเพราะว่าจะทำกันเล็กๆไม่ได้อะไรบังเอิญว่าไอ้ศาลาการประเรียนหลังเนี้ย
เล็กไม่ได้สิโอ้หลวงปู่
<laughs> แล้วคราวนี้
เล็กยังไงอ่ะ
บังเอิญศาลาการประเรียนหลังเนี้ย มันเริ่มทรุดโทรมลงมาแบบเริ่มมีหลังคาหลุดลงมาเชิงชายหลุดลงมาเลยแบบก็เลยคิดกันว่าอย่างนั้นก็จะทำเลยเพื่อที่จะบูรณะหลังเนี้ยคือให้ดีเหมือนเดิมเพราะว่าบนนั้นเนี่ยมีสถาปัตยกรรมตั้งแต่สมัยต้นรัตนโกสินทร์
บูรณะเลย เอาอย่างนี้ต้องประสานกรมศิลป์ไหม
ประสานสิ <laughs> ก็ต้องประสานสิ
อ๋อกรมศิลป์เข้ามาควบคุมงานอ๋อโอเค
แต่ว่า เข้ามาควบคุมเพราะว่าในนี้เนี่ยส่วนใหญ่ของวัดหนังก็ขึ้นทะเบียนหมด
อ๋อเป็นโบราณสถาน
ใช่หลายอย่าง
โบราณสถานนี่ทำเองไม่ได้นะ
ไม่ได้ต้องให้กรมศิลป์เข้ามาเคลียร์ก่อน
โอเค วัตถุมงคลรุ่นทำเยอะไหมพี่
ไม่เยอะฮะหลักๆเนี่ยก็จะสร้างเหรียญซึ่งเราถอดรายละเอียดจากเหรียญลงยารุ่นแรกปี67ที่หลวงปู่สร้าง
มีเหรียญฉลุไหม
ทองคำกับนาคเราฉลุแต่เราไม่ได้ทำเหรียญฉลุแบบไม่ลงยาเราทำพวกนี้
ไม่มีเหรียญฉลุแบบ
ไอ้เหมือนเหรียญฉลุเหรียญโป่งใช่ไหมเหรียญหลอดใช่ไหม
เหรียญโป่งอะเหรียญโป่ง เหรียญรอดอะ
ไอ้นั่นเราทำไปเมื่อปี 59รอบนี้ไม่ได้ทำเพราะรอบนั้นทำไปแล้วไง
แล้วรอบนี้ไม่ทำเหรอ ทำไมอะ ไม่เกี่ยวเนี่ยคนละวาระ
รอบนั้นทำไปแล้วไงรอบที่ทำตอนนั้นเนี่ยที่ทำเนี่ยก็คือว่า กำลังสร้างศาลาหลังนี้ เสร็จแล้วตอนนั้นเนี่ยมันเหลือค่าใช้จ่ายก้อนสุดท้ายที่ต้องจ่ายช่าง รอบนั้นเนี่ยก็เลยทำไอเหรียญหลอดนี่แหละเหรียญโปร่งนี่แหละเพื่อที่จะเอาเงินมาปิดโปรเจกต์นี้เพื่อที่จะพาหลวงปู่ขึ้นมาอยู่บนนี้ อันนี้คือเมื่อปี
ก็ศาลานี้
59 ศาลานี้ตอนศาลานี้จริงๆทางวัดก็ระดมทุนหาเงินสร้างมาเลยจนมันเหลือก้อนสุดท้ายแหละ เราก็เลยตัดสินใจตอนนั้นพอดีหลวงปู่ครบ90 ปีปี59มารอบนี้ก็เลยคิดว่าเอ๊ะอะไรที่ยังไม่เคยทำใช่ไหมเพราะว่าเหรียญปั๊มรูปยัน4ยัน5เนี่ยก็ทำกันมาเรื่อยก็เลยคิดว่าลองทำเหรียญลงยากัน ก็เลยทำเป็นรอบนี้ทำเป็นเหรียญลงยาหมดเลยแต่ว่า
เป็นลงยาทั้งหมดเลย เงินลงยา
มี
ทองคำลงยา
ทองคำลงยาทองคำลงยาร้อน ลงสีเหมือนของหลวงปู่เลยแล้วฉลุปีกด้วย
ลงยาราชาวดี
ใช่แล้วก็ฉลุปีกดุนหน้าด้วยเหมือน original เลย เพียงแต่ว่ารอบนี้ concept คือเราเก็บ original ไว้ทุกอย่างยกเว้นว่าเราแก้ไขใบหน้าหลวงปู่ให้ละไม้รูปถ่ายมากขึ้น
ให้เหมือนมากขึ้นแต่หลวงปู่ดูแก่ลงมากเลยนะตรงหน้า
<laughs>
โอ้โหรอยย่นมาเต็มเลยผมดูผมมีรูปอยู่เดี๋ยวลองขึ้นรูปดูเพื่อน
ก็มีทองคำลงยาดุนหน้าฉลุปีก นาคลงยาดุนหน้าฉลุปีกแล้วก็มีเนื้อเงินกับเนื้อทองแดงแต่เนื้อเงินกับเนื้อทองแดงเนี่ยไม่ได้ฉลุปีกแต่ดุนหน้าเหมือนกัน
แสดงว่าทองแดงก็สร้างเท่าไหร่
ทองแดงสร้าง 12,500 องค์
เงิน
เงินสร้างแค่ 4,500 ไม่มีก็แล้วก็กระโดดมานาคแล้วก็ทองคำเลย
นวะ หน้ากี่เหรียญ
นาคกับทองคำสร้างตามจอง
เอาตามจองเลยเหรอ
ตามจองเลย
จองเท่าไหร่ก็สร้างเท่านั้น
สร้างเท่านั้นที่ของเราเนี่ยหลังๆเราจะทำเป็นอย่างนี้ฮะคือถ้าทองคำกับเนื้อบนๆเนี่ยทองคำกับนาคเราจะทำตามจองไป โดยปกติที่เราทำแล้วก็
คือ
ที่เด็ดที่สุดรอบนี้มีอีกอันหนึ่งก็คือว่าเราเนี่ยทางวัดเนี่ยไม่เคยทำล็อกเก็ตลูกหลวงปู่แต่มีแต่ลูกศิษย์ลูกหาหลายๆคนว่าเมื่อไหร่จะมีล็อกเก็ตหลวงปู่รอบนี้ก็เลยตัดสินใจทำโดยที่ทำเป็นล็อกเก็ตหินอ่อนนะ
หนังเรื่องอาร์ตป่ะเนี่ย
ไม่ใช่นางเลิ้งนางเลิ้งเขาทำนางเลิ้งแบบจำนวนมันเยอะอะถ้าสมมติคนจองเยอะเขาไม่ไหวไงก็คือทำร้านหนึ่งซึ่งเขาเป็นผู้ชำนาญการล็อกเก็ตหินอ่อนสายวัดป่าก็ออกมาค่อนข้างสวยแหละแล้วก็เป็นรูปขาวดำแล้วก็ลงสีที่จีวรหลวงปู่แล้วด้านในอ่ะบังเอิญบ้านสกุลทองอูต้องขออนุญาตเอ่ยนามนะฮะที่เป็นลูกหลานหลวงปู่เนี่ย
อ๋อ ก็สวยใช่ไหม อ๋อ
เขามอบ มวลสารเก่าหลวงปู่ที่หลวงปู่เก็บไว้คือตั้งแต่หลวงปู่สิ้นเนี่ยในกุฏิก็จะมีของเก่าใช่ไหมก็จะมีผงณปัทมังที่หลวงปู่ลบไว้ มีชนลงค์ที่หลวงปู่เสกไว้สีผึ้งที่หลวงปู่เสกไว้แล้วก็รวมถึงสายมัตตสังศพหลวงปู่ที่เขาไม่ได้เผานะเขาตัดแบ่งกันนะคือเขาว่ากันว่าตอนจะเผาหลวงปู่เนี่ยใครๆก็อยากได้จีวรเศษจีวรอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยไม่ให้รื้อเขากลัวเดี๋ยวแบบหลวงปู่แต่งตัวไม่เรียบร้อยเขาก็เลยเอาสายตาสังเนี่ยเอามาซอยแบ่งกัน แล้วสายทางเขาให้มารอบนี้เอาทั้งหมดเนี่ยบรรจุลงหลังล็อกเก็ต
อ๋อ มารวมกันบรรจุล็อกเก็ตล็อกเก็ตทำเท่าไหร่
หลังล็อกเก็ต ทำตามจองเหมือนกันแต่ทำเนื้อเดียวทำทองคำ แล้วด้านหลังล็อกเก็ตที่เป็นทองคำเนี่ย
อ๋อ
เราไปถอดเอาลายจานณปัทมังอ่ะที่อยู่หลังพระหลวงปู่อ่ะหลังข้อตอกแตกอ่ะผมถอดมาทั้งตัวเลยแล้วเอา
แล้วมาวาง
มาวางไว้หลังล็อกเก็ตเลยเป็นลายมือของปู่เลย
อ๋อ
แล้วข้างในก็จะบรรจุของปู่อันนี้ก็ทำตามจองเหมือนกัน ล็อกเก็ตตัวถังทองคำ
ก็โอเคก็
ครับ
ได้รายละเอียดนะแล้วเดี๋ยวเราจะเข้าไป
เข้าไปใช่ครับพี่
จองตรงนี้ แล้วผมจะไปเดินดูวัดแล้วนะผมไม่ได้ดูวัดนานแล้ว
ได้เดี๋ยวพาขึ้นพิพิธภัณฑ์เดี๋ยวจะพาไปกราบหุ่นขี้ผึ้งของปู่ที่บรรจุอัฐิของปู่ไว้
โอเค โอเคไป
ไป
ตาลปัตรงาสารอยู่นี่ไหม
แต่บัตรลาสารเขาเอาคืนไปตั้งแต่หลวงปู่สิ้นแต่มีองค์จำลอง
อ๋อโอเคไป
มีองค์จำลองแต่มี ธรรมะหลวงปู่ที่ในหลวงถวายไว้
อ๋อ
ยังอยู่
โอเคไป
เหรียญที่ทำเนี่ยจะมาบูรณะเนี่ยสาการเป็นนี่
อ๋อ วิหารนี้
เนี่ยหลังคามันหลุดมาหมดแล้ว
เหรอ
ส่วนล็อกเก็ตที่ทำเนี่ยรายได้จะมาซ่อมเจดีย์บรรจุอัฐิหลวงปู่นี่
อ๋อนี่ผมเคยมาไหว้หลวงปู่อยู่ตรงนี้
ใช่หลวงพ่อหลวงปู่อยู่นี่เป็นศาลาเปิดแต่ตอนนี้ทำเป็นห้องบูชาวัตถุมงคลไปแล้ว
อ่า อ่าอ่า
แล้วเอาขึ้นข้างบนเพราะเมื่อก่อนนี้โดนฝนตลอดเลย
อ่า
แล้วก็เนี่ยไอ้ล็อกเก็ตเนี่ยจะเอารายได้มาซ่อมเจดีย์หลวงปู่ลูกเนี้ยเนี่ยข้างในบรรจุปั้นเหน่งหลวงปู่อยู่
อ่าโอเค เหรอ นี่สวย
ก็ตั้งใจทำเนี่ยทองคำนาคเงินทองแดง
สวย อันนี้นาคเหรอ
นี่นาค
เฮ้ยนาคสวย นาคอันเท่าไหร่เนี่ย
36,000อันนั้น 65,000
เหรอ แล้วเงินอ่ะเงินเท่าไหร่
เงิน 2,500 ทองแดง600
อ๋อทองแดง600
ทองแดงสวยนะทองแดง600 สวยแต่ว่าทองแดงเป็นยาเย็นอย่างอื่นจะเป็นยาร้อน
เฮ้ยได้ อ่ะแล้วทองแดงหน้าดุลแบบนี้เลยใช่ไหม
ดุลแบบนี้เลยกระไหลทองดุลให้ทุกเหรียญ
เหรอ
ทำบอกแล้วที่นี่ทำงานตั้งใจทำ
ไปเราไปจองกัน ไปจองเฮ้ยผมต้องมาจองเองเลยนะผมต้องบอกให้ไม่มีเส้นใสอะไรไม่มีนะ
จอแรกบอกจะฝากจองบอกไม่ได้ต้องมาจองเอง
ไม่ได้ต้องมาจองเอง แบบย้อนไปเมื่อ คือย้อนไปเมื่อ20 ปีที่แล้วก็จองแบบนี้นะเว้ย
อย่างนี้เลยครับ
ก็แบบนี้ก็ต้องมาเป็นแบบแต่ไม่มีการ์ดแบบนี้สมัยก่อนก็ปริ้นเป็นนามบัตร
ใช่ ใช่ นี่ทำการ์ดแข็งให้เลย
อ๋อทำเป็นคัดแข็งเลยแล้วอันนี้เวลานั้นผมก็ต้องมารับอันนี้
มารับที่นี่
มารับที่นี่
แต่มารับนี่ให้คนอื่นถือการ์ดมา
อ๋อถือการ์ดใครถือการ์ดก็ได้
ถือ การ์ดมา ข้างบนนี่ยังมีภาพเขียนลายทองสมัยโบราณอยู่เลยนะแบบตั้งแต่ต้นล้านนา
อ๋อ
รูปถ่ายสมัยปู่ฉัตรจะเยอะ
อ๋อหลวงปู่ฉัตร
นี่หลวงปู่ฉัตรหลวงปู่ส่งหลวงปู่ฉัตรไปเรียนที่วัดโพ แล้วพอหลวงปู่ฉัตรเรียนหนังสือเก่ง
เอาไปนี่คือพิธาน
พิพันธ์นี่ชั้นหนึ่งมันก็จะเป็น เรื่องราวของชุมชนแถวนี้สมัยโบราณแต่ชั้นสองจะเป็นพวกข้าวของปู่
อ๋อ
อันนี้รุ่นเราทันพวกของอย่างนี้รุ่นเราทันอยู่
เครื่องกระเบื้องนี่ขุดเจอในวัดเหรอ
ไม่ฮะขุดเจอในเขต
แถวๆนี้
แถวนี้พวกของแถวนี้อะไรอย่างเงี้ย สมัยโบราณเนี่ยคลองเส้นนี้มันเป็นคลองเศรษฐกิจอ่ะ ถึงมันถึงเชื่อมเขาเรียกภาษีเจริญเนี่ยที่มันเป็นเชื่อมภาษีเจริญเชื่อมอะไรตรงนี้มันเป็นขนส่งค้าขายอ่ะมันก็จะมีของพวกนี้หล่นๆอยู่อะไรอย่างเงี้ยฮะ
โอ้นี่ตุ๊กตาเฉา
ใช่
นี่ไอ้พวก
นี่ของพระราชทานรายการที่3
ตุ๊กตาเฉาสมัยร2ร3เอามาเยอะเลย ช่วงร3อับเฉาไงเพราะว่ามันอยู่ในเรืออย่างเดียวต้องนอนกองเขาถ่วงเรือมา
ถ่วงเรือ โยมพ่อโยมแม่แกสิ้นแล้วมันต้องแกต้องไปดูแล อะไรต่อมีอะไรที่บ้าน
อ๋อ
แล้วแกก็เลยสร้างพิพิธภัณฑ์นี้ไว้ให้แล้วแกก็เป็นคนรวบรวมของเก่าที่เจอในวัดเนี่ยเก็บมาตลอดชีวิตเลยที่บวชที่นี่
อ๋อ อ๋อ เฮ้ยนี่ผมเคยใช้นะ
ผมบอกไอ้พวกนี้เราทัน
ผมเคยใช้อันเนี้ย
เนี่ยเวลาไปขโมยชมพู่อ่ะ
ไม่มีบ้านผมเป็นสวนนี่ในบ้านผมสวนอย่างนี้เลย
<laughs>
เนี่ย ถ้าคุณขึ้นรูปตอนผมเด็กๆเนี่ยมัน จะเป็นต้นหมากแถวนี้จะหมากเยอะมาก
ที่ใส่กางเกงมวยต่อยมวยนะ
ไม่ใช่อันนั้นตัวเล็กๆแล้ว
อันนี้
นี่ โอ่งอย่างนี้ ไม่แต่โอ่งนี้ไม่มีราคานะ คือแต่ว่าตามบ้านจะต้องมีทุกบ้านเลย โอ้นี่เรือขุดด้วยเนี่ย
ใช่ใช่พวกนี้เราขุด นี่อันนี้พระที่ใช้บิณฑบาตจริงนะอันเนี้ย
ลำนี้เหรอ
นี่ไง
เก่งว่ะ
ผมมานั่งไงเนาะ
พายยังไงอยู่เนี่ย
ก็มีสมัยก่อนอดีตหลวงพ่อเจ้าวาดผมอะที่ว่ามีรูปหล่อเพิ่มองค์ที่สี่เมื่อก่อนเนี่ยท่านบิณฑบาตเรือ
เหรอ
ท่านบิณฑบาตเรือ
ของผม มาพายรุ่นอย่างนี้แล้วเนี่ย ใหญ่แล้ว
นี่ทันนะ
อ๋อนี่ตำบลบางค้อเหรอ
ใช่อันนี้คือสมัยข้างบนนู่นน่ะป้ายแรกสมัยหลวงปู่เลยอันนี้สมัยปู่ผล
ผู้เอี่ยม อ๋อนี่
พวก
สมัยปู่ผล
นี่พวกนี้นี่ฝาโลงหมดเลยนะ
เหรอ
เนี่ยนี่ฝาโลงหมดเลยนะ ไอ้บานนู้นเนี่ยสมัยหลวงปู่อยู่เนี่ย2441ไอ้บานนี้สมัยหลวงปู่ผลอันนี้หลวงปู่ผลเจิมนะเนี่ยในเจิมหลวงปู่ผล
เหรอ
เนี่ยอันนี้สมัยก่อนแขวนอยู่ที่ท่าน้ำไง ถ้าเราไปดูรูปเก่าๆที่ท่าน้ำจะเห็นป้ายนี้
ตรงนี้คือตำบลบางค้อ
เดิมทีปัจจุบันเป็นเขต
เขตบางขุนเทียน
จอมทอง
อ๋อเขตจำทอง
ปัจจุบันเป็นจอมทองแล้ว อันสมัยนู้นนี่
โอ้โหนี
คุ้งเผาถ่าน
่ หอภาวนา
ใช่
นุสรณ์
ใช่
เจ้าห้า
นี่ที่เคยได้ยินปู่ถมปู่ถมนี่ไงเนี่ยรูปปู่ถม เนี่ยปู่ถมทองอูนี่ไง นี่
ใช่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 
เนี่ยที่อยู่กับหลวงปู่เนี่ย7 ขวบ เนี่ยอยู่จนหลวงปู่สิ้นเนี่ยคนเนี้ยแล้วคนนี้คือคนที่หลวงปู่ครอบครูให้ แล้วก็เป็นคนช่วยหลวงปู่ลบผงลงตะกัว
อืม อืม
อันนั้น นี่พระครูคำยามงคลเนี่ยคนนี้แหละที่ทำให้มีเหรียญยันห้าที่ตอนหลวงปู่จะสิ้นแล้วบอกที่วัดไม่มีเงินแล้วก็ไปของปู่สร้าง1,000 เหรียญน่ะแล้วหลวงปู่ถามจะทำทำไมเนี่ยพระครูคำช้างมงคลนี่ไงเนี่ยแล้วตอนหลังท่านก็สึกไป
อ๋อ
นี่ส่วนนี้จะเป็นของปู่ผลหลวงปู่ผลเป็นหมอยาที่รู้ใช่ไหม
ใช่ใช่
เป่าฝี นี่ของพระราชทานหมดเลยนะ
ของพระราชทานถวายหลวงปู่
อันนี้สมัยรัชกาลที่3เลย
อ๋อหลวงปู่ก็
ยังไม่มาหลวงปู่รัชกาลที่5
ไม่ทันยังไม่มา นี่ของประจำวัด
ของประจำวัดของเก่าแก่ของวัดของที่รัชกาลที่5ถวายหลวงปู่อยู่ในห้องเดี๋ยวพาไปดูนี่วันนี้อ้วนตื่นเต้นกับใบนี้มาก ใบอนุญาตให้มีภรรยา
อนุญาตให้มีภรรยาอันนี้ต้องเป็นพวกมหาดเล็กมั้ง
ทะเบียนสมรส ทะเบียนสมรสทะเบียนสมรสป่ะ
ไม่จะต้องเป็นพวกมหาดเล็กมั้งไปขออนุญาตอ่ะ
ไม่แน่ใจเหมือนกัน
โอ้นี่รูปจะนี่
รูปนี้ที่ในหลวง
รูปจะเอ๋
รูปนี้มันเป็นรูปถ่ายซ้ำแต่ตัวรูปต้นฉบับเนี่ย ในหลวงถ่าย ในบันทึกเขาว่า
ผมมีนะต้นฉบับ
นั่นแหละพวกนี้ก็ปกิณกะ
โอ้นี่
นี่วันนั้นอาจารย์อ้วนก็ว้าวองค์ตู้นี้เหมือนกัน
ตู้นี้ ขันน้ำมนต์นี้แล้วเขาใส่น้ำมนต์ไว้ไหมอ่ะ
ไอ้น้ำมนต์ที่อยู่เนี่ยทุกวันนี้หลวงปู่มีบาตรน้ำมนต์อีกลูกเป็นแก้วที่เหลือน้ำมนต์ไว้ก่อนสิ้นน่ะอันนั้นอยู่บนกุฏิเจ้าวาด
ยังเติมน้ำอยู่ป่ะ
เติมตลอดไม่เคยแห้ง แล้วก็พิธีพุทธาทุกพิธีของวัดหนังก็จะตัก
แล้วเราก็มาขอแบ่งได้อ๋อโอเคเอาละ
จากในนั้นใช่ ตักจากนั้นแต่ว่าวันที่เสกเหรียญเนี่ยจะเอาลูกนี้ลงไปใช้
เข้าทางละ นี่สมัยก่อนเนี่ย
ใช่ใช่
เขาจะวาดเหรียญขึ้นมา วาดเหรียญขึ้นมาแล้วก็ถ่ายรูปแล้วก็วาดลงไปอีกเอารูปจริงๆแปะลงไปอีก
mock up
ไอ้แบบที่มีต้นแบบผมมีหลวงปู่ทวดอยู่ไง
รูปถ่ายอะใช่หมดนี่ไงในต้นแบบ
เราต้องบอกเพื่อนๆสมาชิกว่าอันเนี้ยต้นแบบคือในรูปนะแต่อันเนี้ยเอามาให้ดูว่าเป็นลักษณะอย่างนี้หน้าตาอย่างนี้แต่พระอันนี้เป็นพระ
หน้าตาอย่างนี้ ทำเป็น
ทำขึ้นในครั้งหลัง
mock up
ม็อกอัพใช่ไหม
mock up ขึ้นมาเฉยๆให้ดูว่าหน้าตาประมาณนี้นะแต่ที่องค์ที่เป็นองค์จริงๆก็คือในที่รูปถ่ายเนี่ยใช่
ใช่ ถือว่าเก็บรักษาได้ดีมากมีการดูแลที่ดีมากหลายๆวัดควรทำเป็นตัวอย่างนะพี่นะหลายๆวัดเนี่ยที่มีประวัติความเป็นมาของพระเกจิอาจารย์หรือว่าเป็นประวัติวัดที่ดีๆเนี่ยควรจะทำแบบนี้เพื่อให้คนรุ่นหลังได้ดูเพราะว่าอะไรรู้ป่ะเพราะว่าหลายๆวัดชื่อเสียงดังๆเนี่ยพอหลวงปู่จากไปแล้วสิ้นไปแล้วของก็ไปกองรวมกันไว้สุดท้ายก็ ไม่มีเหลือให้คนได้ดูว่าความเป็นมาของวัดเป็นยังไงมันไม่มี story พอไม่มี story อ่ะคนจะเข้ามาทำบุญจะมาอะไรมันก็ยาก อย่างนี้มี story อยู่อะไรอยู่ก็ถือเป็นเรื่องที่ดีผมว่าหลายๆวัดควรทำนะครับมาดูงานที่นี่ได้ผมมองว่าที่นี่โอเคเลย ทุกอย่างจัดวางเป็นระเบียบเรียบร้อยแล้วก็มีป้ายบอกว่าอะไรคือตรงไหนส่วนไหน สุดยอด ไปจะไปทางไหนต่อพี่
เดี๋ยวไป
ขึ้นวิหาร ว้าว
นี่อันนี้ เขาว่ากันว่าหลวงพ่อเนี่ยอยู่มาตั้งแต่ก่อนที่สมเด็จพระศรีสุราลัยจะมาบูรณะละ ก็เดากันว่าอันนี้คือหนึ่งในชุดที่
ชะลอมา
รัชกาลที่1 ชะลอมา 1,200 กว่าองค์อะ
วันนี้เนี่ยเรามาได้ชมวัดนี่ถือว่าดีมากเลยนะเพราะว่าปกติเนี่ยเขาก็จะไม่ค่อยให้ได้พาชมแล้วก็มีข้อมูลนี้ เนี่ยพวกเนี้ย
นี่ตุ๊กตารอสามอ่ะพี่
ใช่พวกนี้อับเฉาไง
แต่เนี่ยดูสภาพเขาดิแล้วเนี่ยวันก่อนนี่ มีคนเดินตรงเนี้ยกระเบื้องหลุดมาปั๊บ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  ก็เลยรอบนี้เลยนึกว่าอ่ะอย่างนั้นทำให้ดีเลยเพราะว่าทุกวันนี้บนเนี้ยทุกวันพระเนี่ย โยมวัดเขายังมากันนะ
ยังมาอยู่ใช่ไหม
มาฟังเทศน์มาทำบุญมาถวายเพลกันก็คือที่นี่
อ๋อ
เขายังใช้งานอยู่จนทุกวันนี้ มันเนี่ยพี่ดูดิเห็นไหมมันต้องซ่อมหมดแล้วน้ำเนิ้มมันลงหมดเลย
นี่ก็ต้องทำมาเนี่ย
ทำหมดเลยถึงบอกไงว่ารอบนี้
ก็ขี้เลื่อยมาใส่เขียนใหม่
20 ล้านก็ไม่อยู่
วิหารหลวงปู่
เนี่ย ดูนี่ข้างในเห็นนะ
ว้า
เนี่ยอันเนี้ยของเก่าๆเลย
ชุมนุมเทวดา
เนี่ย
นี่คือขันน้ำมนต์หลวงปู่เลยเหรอ
ใช่องค์นี้เลย เคยมีรูปถ่ายออกไปในสื่อโซเชียลบ้างเนี่ยองค์นี้เลย
แต่นี่มันเป็นงานเหนือนะเนี่ย
ใช่ก็เลยคิดว่าคงมีใครเอามาถวายแหละ แต่เนี่ยอันนี้คือที่เขาเติมน้ำกันมาตลอดไม่ให้พร่อง
เป็นแก้วอันนี้เลยเหรอ
ใช่เป็นอย่างนี้เลยก็คิดดูสมัยอย่างที่พี่บอกอะสมัยโบราณเนี่ยคนที่มีแก้วอย่างนี้ได้มันไม่ธรรมดานะใช่ไหม
แก้วเป่า ใช่ใช่ใช่
คนที่มีแก้วอย่างนี้ได้ไม่ธรรมดานะผมถึงบอกว่าอันนี้น่าจะเป็นงานถวายมา
เราคิดว่าน่าจะเป็นงานจริงๆเราคิดว่าน่าจะเป็นงานไทยงานรอสามงานอะไรอย่างงี้นะ
อันนี้ที่ลูกนี้ที่ท่านใช้
อย่างนี้ก็ยุคร5
เหรอ นี่น่าจะประมาณหรอน่าจะมีคนมาถวาย
คือมีคนถวายท่านแหละ
โอ้ขันน้ำมนต์วัดหนัง หลวงปู่เอี่ยมใช้และน้ำมนต์สมัยหลวงปู่ อันนี้ผมไม่ได้เราไม่ได้มโนกันใช่ไหม
ไม่อันนี้ชัดเจน
อันนี้ประวัติความเป็นมาของวัดเลยนะ
ก
ไม่เคยคือเติมน้ำตลอดไม่ให้พร่อง
็ เติมน้ำตลอดไม่เคยพร่องเลยฮะ
โอเคก็แสดงว่ามีเชื้ออยู่ที่เดิม
ที่เติมตลอด แล้วน้ำมนต์อันเนี้ยก็ถูกแบ่งไปอยู่ตามบ้านตระกูลใหญ่ๆต่างๆด้วยนะตอนหลวงปู่ท่านสิ้น
โอ้โหถ้าจะเดินรอบวัดนี่อีกวันนึงอะนะ
ประมาณนะ
ไม่ครบแน่ก็ถือว่าวันนี้เราได้มาร่วมบุญวันนี้ร่วมบุญนะครับก็จองเหรียญวัตถุมงคลรุ่น100 ปีนะยัน4ตอนนี้ก็ต้องบอกว่าแล้วเราก็ได้ดูบรรยากาศมาวิหารโบสถ์พิพิธภัณฑ์
เรียน
สารการเรียนที่เราจะต้อง เขาเรียกบูรณะใหม่
ครับ
ใช้งบประมาณในการที่จะทำวัตถุมงคลตรงนี้ไปจัดสร้างก็ถือว่าได้ร่วมบุญกันก็ขอบคุณพี่โอ๊ตมากที่วันนี้ได้มาแล้วก็เพื่อนๆพี่ๆถ้าอยู่นะแล้วมีโอกาสนะผมบอกเลยว่ามาที่วัดหนังอันนี้คือวัดตำนานระดับตำนานของประเทศไทยนี่คือวัดหนังราชวรวิหารนะครับก็ถือว่าเป็นวัดที่ต้องบอกว่าต้องมาคือคนเล่นพระต้องมาคนชอบพระต้องมาไหว้มากราบหลวงปู่มากราบเสด็จพ่อร.5มากราบพระประธานมาดูพิพิธภัณฑ์เนาะแล้วก็อย่าลืมที่สำคัญเลยต้องมาจองเหรียญ100
ขอบคุณนะพี่โทนขอบคุณมากๆครับ
ปีรุ่นนี้ด้วยผมบอกเลยผมจองเยอะมากนะผมชอบว่าสวยโอเคครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับเจอกัน EP หน้าครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
แท็กสถาบันการันตีและประเมินมูลค่าวัตถุมงคลแห่งประเทศไทย ชำนาญการ มาตรฐาน ยุติธรรม